และที่นี้เราความสนใจ ฝันเกินไกลกว่าใจฝัน สะพานเชื่อมดวงดาวทอดยาวไปถึงกัน ที่นี่ฝันนั้นจะเป็นจริง
ครับก็
ว่าน้องๆทุกๆคนนะครับต้องการกำลังใจจากทุกๆท่าน
ปีนี้นะครับก็เป็น สิบคนนะครับที่มีความแตกต่างนะครับแต่เป็นส่วนผสมที่ลงตัวนะครับก็ยังไงก็อยากจะฝากให้ติดตามนะครับสำหรับสิบ
สื่อมวลชนแล้วก็แขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานในวันนี้จริงๆนะครับแล้วก็อย่าลืมร่วมโหวตด้วยนะครับอย่าลืมว่าโหวตแล้วเนี่ยทำให้น้องๆ
คนสุดท้ายนะครับของเค พีเอ็น Award ครั้งที่ยี่สิบเอ็ดนี้ครับ
เป็นยังไงบ้างกับความพิเศษที่จะเตรียมมาให้กับเวทีนี้
ความฝันเป็นจริงนะครับแล้วก็สามารถที่จะร่วมทำบุญกับเราได้อีกด้วยถือได้ว่าเป็นความพิเศษ
ความพิเศษปีนี้นะครับมีมาอย่างล้นกล่องมากเลยนะครับก็คืออย่างที่เรียนให้ทราบนะครับปีนี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่อง
มากๆนะครับกับเค พี เอ็น Award ประจำปีนี้ของเรานะครับ KPN Award ครั้งที่
คะแนนผู้ชนะนะครับโดยสามสิบเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบเอ็ดนะครับสำหรับผมวันนี้
นะครับจะมาจากคณะกรรมการนะครับและอีกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์จะมาจากคะแนนโหวตและเนื่องจากปัจจุบันนี้ครับเราเป็นรายการเดียวในประเทศไทยนะครับที่ผู้ชนะจะได้รับถ้วยพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับและปีนี้ในหลวงท่านก็จะครบแปดสิบสี่พรรษาเพราะนั้นในเรื่องของรายได้จากการโหวตทั้งหมดในปีนี้ที่ทาง
หมดหน้าที่แล้วนะครับขอขอบคุณมากๆเลยทีเดียวนะฮะสวัสดีครับ
เค พี เอ็น ได้รับนะครับเราจะนำทูลเกล้าถวายมูลนิธิชัยพัฒนาทั้งหมดนะครับเพราะนั้นคือนอกจากท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยจะได้ร่วมลุ้นนะครับแล้วก็ร่วมส่งน้องๆถึงความฝันแล้วนะครับยังได้ร่วมทำบุญไปด้วยกันด้วยครับ
เห็นบอกว่าความพิเศษในปีนี้แบบว่ามี featuring กับชาวเกาหลี
ใช่ครับก็ที่ผ่านมานะครับสองซีซั่นที่ผ่านมานะครับผู้ชนะเราก็ได้รับมีโอกาสนะครับได้ทำงานกับความเป็นสากลมากขึ้นนะครับอย่างน้องน้องเพียวที่ได้แชมป์ปี สองพันสิบ นะครับก็เร็วๆนี้นะครับกำลังจะมีผลงานเป็นอัลบั้มภาษาอังกฤษนะครับวางขายที่อังกฤษนะครับแล้วก็อย่างบี้นะครับปีที่แล้วก็นอกจากงานในเมืองไทยที่ล้นมือแล้วก็ยังมีโอกาสไปทำงานในแถวนี้ไม่ว่าจะเป็นฮ่องกงสิงคโปร์นะครับหรือว่าที่เมืองจีนปีนี้เราก็อยากจะดึงภาพความเป็นสากลมากขึ้นนะครับนอกจากที่หนึ่งเนี่ยนอกจากจะมีเพลงเป็นผลงานของตัวเองแล้วเนี่ยก็จะได้ร่วมงานนะครับกับศิลปินค่าย Jellyfish จากที่เกาหลีนะครับซึ่งเพลงนี้เป็นเพลงที่แต่งขึ้นมาพิเศษสำหรับผู้ชนะโดยเฉพาะนะครับโดยเพลงนี้จะเป็นเวอร์ชันภาษาไทยและภาษาเกาหลีด้วยกันครับ
รู้สึกไงบ้างของที่กระแสของ เค พี เอ็น บอกว่าได้รับการตอบรับขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยครับ
ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนนะครับแล้วก็รวมถึงท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามกันมาตลอดนะครับก็ผมในฐานะคนทำงานก็ดีใจนะครับที่มี feedback ที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ทางทีมงานเราทุกคนก็ตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่นะครับก็ดีใจที่ถูกใจท่านผู้ชมหลายๆคนนะครับก็ยังไงก็อยากจะฝากนะครับให้ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีอะไรติชมก็ยินดีรับฟังมากครับ
พี่กรณ์พูดถึงน้องๆเวทีนี้หน่อยค่ะเป็นยังไงบ้างแต่ละคนถูกใจหรือแบบว่ามีตัวเก่งอะไรยังไงบ้าง
ครับก็ถูกใจมากนะครับคือปีนี้ผมว่าที่จะสนุกเนี่ยเพราะว่าในสิบคนนี้คือไม่ความสามารถใกล้เคียงกันหมดไม่มีใครที่โดดเด้งออกมานะครับเพราะนั้นคือในการคาดเดาเนี่ยคงจะยากมากๆนะครับแต่ว่าปีนี้คือต้องขอแสดงความยินดีกับหนุ่มสาวชาวเหนือเพราะมาแรงมากคือห้าในสิบนี้มาจากภาคเหนือหมดเลยนะครับก็เดี๋ยวต้องมาลุ้นกันต่อไปนะครับว่าว่าปีนี้แชมป์เราจะมาจากภาคไหนเพราะว่าอย่างเพียวก็เป็นคนอีสานไปแล้วนะครับเอ่อเอ่อปีที่แล้วก็บี้นะครับเป็นคนใต้นะครับปีนี้ต้องมาดูกันว่าภาคไหนจะมาแรงแซงทางโค้งครับ
ให้น้องลองพูดบ้างนะคะแบบว่าอย่างน้องไต้ฝุ่นอย่างนี้ในฐานะที่เป็นหนึ่งในสิบว่าจะ
ครับ ครับ
เต็มที่แค่ไหนเต็มพร้อมยังไงบ้าง
มีความเตรียมพร้อมยังไงบ้างฮะ
อ่าก็อย่างที่บอกไปนะครับคือเราก็เป็นตัวแทนของหลายๆพันคนที่เขามีความฝันเหมือนเราใช่ไหมครับผมก็ผมก็อยากจะแบบว่าทำให้ดีที่สุดเต็มที่กับงานครับผมแล้วต้องเราต้องพัฒนาตัวเองขึ้นเรื่อยๆแข่งกับตัวเองครับผม
พอรู้ว่าแบบว่าเป็นหนึ่งในสิบนี่แบบมีเก่งมีต้องแบบไปซ้อมอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าฮะ
ใช่คือแบบเราต้องแบบพัฒนาตัวเองอยู่ให้อยู่เสมอครับผมคือเราแต่แบบว่าเรามันไม่มันเหมือนไม่ได้เป็นการแข่งขันเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับผมคือแต่ละต่างคนแบบว่าใครมีข้อผิดพลาดอะไรเราก็จะมาช่วยกันใช่ครับ
เท่าที่ฟังเมื่อกี้แบบว่ามีแต่แบบเก่งๆทั้งนั้นเลยทั้งพลังเสียงทั้งอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเราส่วนตัวเรามีความรู้สึกว่าตื่นเต้นไหมฮะ
จริงๆก็ตื่นเต้นครับตื่นเต้นในส่วนตัวผมตื่นเต้นเพราะทุกคนเขาเก่งกันหมดเลยครับแต่ว่าแต่ละคนก็จะมีสไตล์ที่แตกต่างกันไปเลยครับเสียงก็จะเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองหมดเลยครับผม
คุณกอยค่ะฝากนิดนึงค่ะจะติดตามชมกันได้ยังไงเมื่อไหร่
ช่องทางอะไร
ครับก็ การติดตามนะครับก็ออกอากาศเทปแรกนะครับแปดตุลาคมนี้นะครับทางช่องเก้า Modern Nine ครับออกอากาศติดกันแปดอาทิตย์นะครับแล้วก็พิเศษนะครับจะมี Daily Highlight สดนะครับทุกวันนะครับสามทุ่มถึงสี่ทุ่มนะครับทางช่อง Pop Channel Live ที วี นะครับและสามารถชม rerun คอนเสิร์ตได้อีกนะครับทุกวันอาทิตย์นะครับทางช่อง Live ที วี เช่นกันนะครับสำหรับช่องทางนะครับการโหวตนะครับก็คือส่ง เอส เอ็ม เอส นะครับพิมพ์ KPN ตามด้วยหมายเลขที่คุณชื่นชอบนะครับส่งมาที่ สี่หนึ่งหนึ่ง หนึ่งเก้าห้าห้า นะครับเริ่มโหวตได้ตั้งแต่วันนี้แล้วนะครับแล้วก็นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีแอปพลิเคชันนะครับ KPN Award Application สำหรับ iPhone กับ iPad นะครับสามารถดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับทาง App Store นะครับในแอปพลิเคชันนี้นอกจากจะติดตามข่าวสารของน้องๆได้แล้วเนี่ยยังสามารถโหวตผ่านแอปพลิเคชันนี้ได้เช่นกันนะครับก็แอปพลิเคชันนี้ก็ดาวน์โหลดได้ตั้งแต่วันนี้และเช่นกันครับส่วนติดตามข่าวสารได้ทั่วไปนะครับดูคลิปย้อนหลังนะครับดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เค พี เอ็น อวอร์ด ดอท คอม นะครับหรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เค พี เอ็น อวอร์ด และใน Facebook ของหน้า KPN Award ก็จะมีลิงก์ไปแฟนเพจของน้องๆแต่ละคนซึ่งน้องๆแต่ละคนเนี่ยก็จะเข้ามาตอบและคุยกับแฟนๆเองนะครับยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ฝันในที่นี้รอความสนใจ ฝันเกินเลยกว่าใจฝัน สบายเชื่อมดวงดาวทอดยาวไปถึงกัน ใจออกมาเอาออกมาพิสูจน์เพราะแค่เพียงคำพูดไม่พอ ควักหัวใจออกมาเอาออกมาให้พอแล้วค่อยคุยกันต่อได้ไหม ควักหัวใจออกมาเอาออกมาพิสูจน์เพราะแค่เพียงคำพูดไม่พอ ควักหัวใจออกมาเอาออกมาให้พอแล้วค่อยคุยกันต่อก็ขอเธอดูหน่อย คราวนั้นเธอจะจดจำรอยช้ำมันเตือนให้ระวัง ความหลังมันยังเป็นบทเรียน ก็คนมันรอเธอมาตั้งนาน ข้างเดียวที่อยากจะเกี่ยวเธอมาไว้ก่อน ฉันตัวและใจ ไม่ให้รักฉันจะรักไม่ให้สนฉันจะสนก็เป็นเหตุผลของใจ ก็อย่าลำบากกับใจฉันเลย นะเธอแค่อยากให้เธอเผื่อใจให้ฉัน ได้ไหม ว่าคนมันรักห้ามได้ไหมใจมันรักห้ามไม่ไหวเปิดใจได้ไหมคนดี Smile on your face lets me know that you need me. There's a truth in your eyes saying you'll never leave me. A touch of your hand says you'll catch me wherever I fall. You say it best when you say nothing at all. อยากถามได้ไหมรู้สึกยังไง อย่าถามว่าฉันจะคิดยังไงจะอยู่ยังไงถ้าเธอจะไป จะถามกันทำไม ไม่ว่าเธอคิดสงสารหรือเกิดเกรงใจ จะเป็นอะไร ก็เหมือนว่าทำให้ฉันยิ่ง สิ่งที่ฉันนั้นคิดในใจ ยิ่งมีคำลาได้สักเท่าไหร ยิ่ง แต่อยากให้รู้ไว้อย่าง ว่ายังเป็นห่วง ห่วงอยู่เสมอที่ล
หายใจ หากใครคนนั้นดีจริง ฉันก็ดีใจ อยากให้เธอมีชีวิตสดใส ยิ่งกว่า วันนี้ ถึงกับสุขเป็นความทุกข์ที่ไม่ถึงกับเศร้าเป็นความรักที่ไม่ซึ้งทางเหงาอยู่ด้วยกัน เป็นความรักที่มาพร้อมความอึดอัดเป็นความรักที่ไม่เคยเป็นความชื่นชมสบาย มีแค่ความรู้สึกถึงถึงกลางกลาง ในใจของฉันเพียงผู้เดียวอึดอัดในใจของตัวฉันเพียงผู้เดียว แค่ คนเดียว
รู้เพียงว่าทำเพราะรัก ทำเพราะเธอที่รักก็พอ เธอคือรักแท้ของใจดวงเดียวที่รอไม่อาจยอมเสียเธอไปแม้รู้ว่าทำเพราะรัก สิ่งที่ทำจะร้ายหรือผิดแค่ไหน ฉันอยู่โดยขาดรักไม่ได้ ให้ทำผิดเท่าไรฉันคง ต้องยอม ฉันอยู่โดยขาดรักไม่ได้ ให้ทำผิดเท่าไร ฉันคง ต้องยอม
ให้ฉันดูแลเธอรักเธอได้ไหม ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอเหง ใจไม่ต้องกลัว จะไม่ไปไหน จะไม่ทำให้เธอเจ็บอีกเหมือนเคยเอามา ฉันดูแลเธอรักเธอได้ไหม ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอเหงาใจไม่ต้องกลัว จะไม่ไปไหน จะไม่ทำให้เธอเจ็บอีกเหมือนเคยจะดูแลอย่างดี
โปรดเดินไปจากฉัน จงทิ้งฝันที่มีไปรักดี คนคนนี้ โปรดอย่ามองกับเรา อย่าฟังฉันไว้ให้หัวใจ และคงไม่นานเท่าไร เธอจะเจอคนที่ดี ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน ไม่อาจหาคำคำใดมาเพื่ออธิบาย ไม่ต้องรักเหมือนคนรักก็สุดหัวใจ เพียงแค่เราเข้าใจ เหนือคำอื่นใดในโลกนี้ ขอบคุณนะคะ